โอ้ย ขันแตกอีกแล้ว
ห้วย กูว่ากูได้ยินบ่ผิดนะ ว่ามันขันอีหยังวะ
ว้าย มาแตกอีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้นั่นน่ะ ขัน ใหญ่บ่ล่ะน่ะ
มันกะแตกใหญ่อยู่หั้นแหล้ว
โอ้ อีนี่มันบ่ธรรมดาตัวนี้ ใหญ่
ไส ข่อยไปเบิ่งแหน่นะ เฮ้ย มันสิใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวนี้
เอาแล้วบัดนี้ มันสิมานำกันแล้วบัดนี้
ไส เอามาเบิ่งดู
เอา
โอ้ ใหญ่อยู่ตัวนี่
ใหญ่แล้วเนาะ กูได้ยินคาหูกู
เอาจับเบิ่งดู
เอาจับเบิ่งเนาะ
จับเบิ่ง
โอ้ กูเลยอยากจับนำเด้
โอ้ ใหญ่เว้ย ใหญ่ โอ้ ใหญ่ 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 ใหญ่
โอ้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
เอาจังซี่ไป
เอาจั่งใด
เฮ็ดพอได้อาบก่อน
ว้าย
ห้วย เฮ็ดแหม เฮ็ดแหม เฮ็ดแหม
เฮ็ดพอได้อาบก่อนเนาะ
หั้นแหล้ว
เฮ็ดพอได้อาบก่อนหวา
เฮ็ดพอได้อาบก่อนเนาะ
เออ
เฮ็ดแหม เป็นกูนี่นำเลยเด้นี่
แต่ว่ามันขันแตกใหญ่จังเด้
โอ้ ใหญ่แล้วเนาะ ของเจ้ามันก็ใหญ่แล้วเว้ยเนาะ
มันก็ใหญ่หั้นแหล้ว
เออ
โอ้ ใหญ่ๆ จังซี่ติ กูสิเอาแก้วนี่ล็อก <laughs> แล้วก็เยอะๆๆ
อันนี้ก็ของเจ้าบ่แม่นติเนี่ย
ก็ของข่อยนี่นะ
เออ แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นของผู้อื่นเด้ล่ะเนาะ
บ่แม่นของผู้อื่น
เฮ็ดพอได้อาบก่อนเนาะ
เออ เฮ็ดพอได้อาบก่อน
<laughs> โอ้ย เว้าแล้วกูก็ส้มแข้วเด้นี่ <laughs> บ่แม่นส้มแข้วเหล้าเด้ กูส้มแข้วน้ำแตก
โอ้ โอ้ แค่นั้นบ่พอเด้
ฮะ
โอ้ ฮูใหญ่พร้อมวะ <laughs> ฮูแหม ฮูใหญ่เนาะ
มันก็ใหญ่หั้นแหล้ว
โอ้ย โลเลเลยวะ
ล้มมือพุ้นแหล้ว
เออ ล้มมือเลยเนาะ
ล้มมือเลย
โอ้ย ตายแล้ว
ล้มๆ ละ ลมมันค่อยออกดี
เอา เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดให้เด้อ
เจ้าเฮ็ดได้บ่ล่ะ
เฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดได้อยู่
เฮ็ดซะสู
เฮ็ดได้อยู่เนาะ
เฮ็ดได้อยู่
เออ
ฟ้าวเฮ็ดซะ
เอา ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด
เออ ฟ้าวเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดให้นี่ ใจเย็น ใจเย็น
เฮ็ดซะสู
เร็วๆ แน่อ้าย
เออ อ้ายฟ้าวเฮ็ดอยู่
มันขันแตกใหญ่
เออ มันบ่เกินความสามารถอ้ายดอก
เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
บักห่านี่ มันลีลาแท้ กูคันแข้วเว้ย สิเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ด
เอา
น้ำกูสิแตกแล้วนี่
เออ น้ำสิแตก ก็สิฟ้าวเฮ็ดให้มันอยู่นี่เด้ มันแตกใหญ่นี่ เห็นบ่
ขันแตก
หึ มึงเว้าใหม่ดู
ขันแตก
เออ
ขันแตก
เออ
แต่น้ำกูสิแตกแล้วนี่
เอ้า สิมาแตกอีหยังนำขันเดี๋ยวนี้น้ำ
โอ้ย ขันแตกซื่อๆ บ่
โอ้ ขันแตกซื่อๆ เจ้าสิมาแตกหยังนำขันเดี๋ยวนี้น้ำเจ้า โอ้ย
อีหยังใหญ่ๆ
เอ้า ใหญ่ๆ ก็มันแตกใหญ่นี่
เอ้า แล้วอีหยังล้ม
ๆ ล้มๆ ก็มันล้มน่ะ นี่ เห็นบ่
โอ้
มันล้มน่ะ เห็นบ่ มันใหญ่จนมันล้มน่ะ เห็นบ่
โอ้ ล้มอีหลีตัว
ล้มนั่นแหล้วเนาะ
โอ้ โอ้
ห่วย
โอ้ย อีห่านี่ สิแตกก็บ่แตก
เออ
มันแตดแตดอยู่
เออ
เอ้า ก็ขันแตก
น้ำกูปิ่มเบิดเลย โอ้ ลมเย็นดีเนาะ
ลมดีเนาะ
ลมดีเนาะ
ลมเย็น
ลมแฮงอยู่
ลมแฮงอยู่
กูไปหาเล่นว่าวจักบาดก่อนเด้
โอ้ อย่าดึงแฮง อย่าซักแฮงเด้อ
เชือกมันสิขาดบ่
ใจเจ้าสิขาดตายก่อน
โอ้
บ่ไปซักแฮงเด้อ
เออ
เออ
เว้าไปเว้ามานี่น้ำบ่ได้อาบจักเทื่อ มันสิขันแตกอีหลีเด้นะ
เฮ้ย โอ้ยเนาะ ไอ้ห่าแดกดากเอ้ย เอา
มา มา มา
แตก แตก อาบไปก่อน
เออ ไป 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 ไป